บางทราบว่าเขารับอิสลามมาน่าจะปีที่แล้วปะ
ปีที่แล้วครับ ประมาณเดือนตุลา
เป็นตุลาปี
กลางเดือนตุลาปีที่แล้ว
แล้วหลังจากที่เข้ารับอิสลามมาเนี่ยมีบททดสอบอะไรบ้าง จริงๆมีทุกคนนะ
มีครับ มีตั้งแต่วันแรกเลย
มากน้อยต่างกัน
ตั้งแต่วันแรกเลย
ว่า เป็นยังไง
ของผมมันของผมบททดสอบอาจจะไม่หนักแต่คือเหมือนแบบทดสอบ ความศรัทธาของเราความนี้ของเรา อย่างวันแรกที่ผมรับอิสลามอ่ะตอนแรกผมยังท่อง สุเราะห์ต่างๆไม่ค่อยได้ผมได้แต่ฟาติฮะห์
ครับ
แต่ฟาติฮะห์ผมก็ต้องท่องแบบฟัง YouTube ฟังใน YouTube แล้วละหมาดตาม แล้ววันนั้นอ่ะวันแรกที่ผมรับอิสลามคืออีกวันหนึ่งเป็นวันจันทร์ผมรับวันอาทิตย์
ครับ
แล้วโทรศัพท์ผมหาย ผมก็คิดในใจ โอ้รับอิสลามวันแรกจะไม่ให้ละหมาดครบเลยเหรอ เราก็ละหมาดไม่ได้ใช่ไหม
มือถือก็หายด้วย
มือถือหายแล้วเปิด YouTube ยังไงครับแบบทำไง คิดอะไรไม่ออกคือ ไป ชวนเพื่อนไปห้างจะไปซื้อมือถือใหม่ เพื่อจะมาให้ให้ได้มาละหมาด
เพื่อจะไปเอาซื้อมือถือเปิด YouTube
เปิด YouTube เพื่อจะละหมาดให้ครบเดี๋ยวมันจะขาดเพราะเรารับเพิ่งรับครั้งแรก พอตอนแรกก็ยังไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมล่ะตอนแรกก็แบบเหมือน มาลาอิกะฮ์ยังไม่ได้จดความดีอ่ะพอเรารับปุ๊บมาลาอิกะฮ์เริ่มจดเนี่ยเราจะละหมาดไม่ครบไม่ได้ ก็เลยแบบตั้งใจว่าจะไปซื้อเลยตังค์มีห้าพันจะซื้อโทรศัพท์ใหม่เลย
อยากได้โทรศัพท์มาเพื่อเปิดดูตัวอย่างในการละหมาด
ใช่ครับเปิดดูตัวอย่างในในการละหมาดพอกำลังจะไปเพื่อนเอาเอาโทรศัพท์มาคืนให้บอกเอ้ยเนี่ยมึงวางไว้ตรงเนี้ยมึงไม่เอามาละผมก็คิดว่าหายไปแล้ว เพื่อนเอาโทรศัพท์มาให้เราโอ้เราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่ ก็เลยรีบกลับไปละหมาดใช่แต่ตอนแรกไม่รู้นะว่าเป็นบททดสอบแต่คือในใจคิดว่าเราแค่อยากละหมาด อันนี้หายไปไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อใหม่มาละหมาดเพื่อจะมาละหมาดแค่นั้นเอง